สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะฮะวันนี้เราจะมาตอบคำถามจากทางบ้านกันนะครับเมื่อวานที่ผม stream อยู่เนาะก็จะมีคนถามเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อหาแหวนคนถามว่าแบบพี่หาแหวนยังไงพี่แหวนมันดียังไงแต่ละแหวนมันเป็นแบบไหนยังไงบ้างแล้วแหวนแต่ละอย่างเนี่ยใช้งานแบบไหนนั่นเองครับวันนี้จะมาตอบทั้งหมดเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า ช่วงเนี้ยคนเล่นใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆในช่องผมเนาะแล้วก็คนถามเยอะมากนะครับใครที่มีข้อมูลหรือความรู้นะครับผมสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยเพราะว่าผมเองก็ยังเป็นมือใหม่มากๆถึงแม้จะเล่นเกมนี้มาหนึ่งเดือนแล้วก็ยังแบบยังมีอะไรหลายอย่างที่ยังไม่รู้อยู่นั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์โนหนึ่งของเรานะครับนี่เลยครับใครที่สนใจเติมเกม Seven Knights ถูกกว่าเติมเองนี่ครับ OverTopup ลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะจุ๊บๆอ่ะไปเริ่มมันก่อนนะครับแหวนครับแหวนจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับเข้ามาคำว่ากระเป๋าเนาะเข้ามาคำว่าเครื่องประดับนะครับแหวนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยซึ่งแต่แหวนเนี่ยมันจะแบ่งดาวออกไปสี่ดาวห้าดาวหกดาวนะครับถ้าแบบ โอ พี สุดหรือแบบดีๆอ่ะก็จะเป็นหกดาวนั่นเองครับเพราะว่าแต่ละดาวมันก็บวก status ที่ที่แตกต่างกันออกไปใครที่อยากมาดูข้อมูลแหวนว่าแหวนมันมีอะไรบ้างเข้ามาตรงเลื่อนสไลด์มาซ้ายมือครับแล้วก็มาคำว่าสมุดภาพเนาะอ่ะมันก็จะมีบอกนะครับว่าไอ้เครื่องประดับของเราเป็นยังไงบ้างนะครับสมุดภาพอุปกรณ์ติ๊กป่ะ <coughs> แล้วก็เข้าไปในเฟสของคำว่าประดับนะครับเครื่องประดับตรงนี้นะครับอ่ะมันจะมีบอกทั้งหมดเลยนะครับว่าเครื่องประดับที่เรามีในเกมตอนนี้มันมีกี่อันนะครับนี่ทั้งหมดเลยนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งแต่ละอันมันก็จะบอกจำนวนดาวด้วยต่ำสุดเนี่ยของตัวประดับหนึ่งชิ้นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่สี่ดาวแล้วก็จะเป็นห้าดาวนะครับแล้วก็จะเป็นหกดาวเอ่อถ้าเป็นจำนวนดาวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าทำให้ตัวของเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยนะครับเปอร์เซ็นต์ออฟลองของมันเนี่ยมันคือแบบ เยอะขึ้นนะครับผมซึ่งดีมากนะครับแนะนำหาแบบห้าดาวหกดาวจะดีมากสี่ดาวใช้แป๊บนึงเดี๋ยวสักพักก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ว่าแนะนำว่าอย่างน้อยก็ควรมีติดไว้นะครับทีนี้นะครับผมตัวของแหวนนะครับผมอย่างตัวคุณสมบัติของแต่ละ เออแต่ละดาวเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปตัวอย่างเช่นอันนี้ยกเคสเป็นแหวนคืนชีพแล้วกันเนาะแหวนคืนชีพนี้ครับเมื่อตายครับฟื้นคืนชีพหนึ่งครั้งด้วย เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นสี่ดาวแต่ถ้าเป็นตัวของห้าดาวครับจะเป็นห้าสิบถ้าเป็นหกดาวก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยิ่งเอาง่ายๆยิ่งแหวนดาวสูงเท่าไหร่โอกาสมันเหมือนคล้ายๆว่า status จะดีขึ้นแล้วก็ตัวของคุณสมบัติแหวนนั้นก็จะดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับอ่ะยกเคสนะครับอันนี้เป็นแหวน critical นะครับอืม แหวน critical ถ้าเป็นสี่ดาวก็จะเป็นบวก cri สามแล้วก็ออฟลองก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นห้าดาวก็จะบวก cri หกออฟลองก็จะประมาณนี้แล้วก็ถ้าเป็นตัวของเอ่อหกดาวก็จะบวก cri สิบนะครับออฟลองก็จะประมาณนี้คือยิ่งดาวเยอะก็ยิ่งดีนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับแหวนพวกนี้หาได้จากตรงไหนล่ะพี่นะครับผมดอกแรกก่อนเลยครับมาในเรื่องของเรื่องของการฟาร์มครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตขออนุญาต auto ไว้ก่อนละกันนะครับผมอ่ะช่วงนี้ผม auto แบบ อีเวนต์ของเขาดีจริงนะผมก็ฟาร์มเรื่อยๆครับผมนี่ นักล่าปลาไหลนะผมอ่ะขออนุญาตฟาร์มแป๊บหนึ่งนะฮะ อืมเพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วงนี้คือกิจกรรมเขาดีจริงนะผมฟาร์มยาวๆไปนะทุกคนนะ โอเค มาตัวคำว่าเอ่อผจญภัยครับผมอ่ะวิธีการหาแหวนแบบแรกแล้วเป็นวิธีที่ง่ายสุดนะครับผจญภัยนะครับแล้วก็มาคำว่าตรงนี้ครับ map แรกนะแล้วก็ฝันร้ายมาคือการที่เราจะปลดล็อกในเรื่องของเนื้อเรื่องฝันร้ายได้เนี่ยนะครับโหมดฝันร้ายได้เนี่ยคือคุณจะต้องผ่านนะครับผมชั้น สิบสี่ขีดห้าสิบ ก่อนนะครับผมอ่ะเอาง่ายๆคือคุณต้องจบ สิบสี่ขีดห้าสิบ ให้ได้พอคุณจบ สิบสี่ขีดห้าสิบ ครับมันจะมีสองเนื้อเรื่องที่เปิดขึ้นมาใหม่ก็คือฝันร้ายนะครับหรือที่เราจะเรียกกันว่า Nightmare ก็แล้วแต่นะครับ เอ็น เอ็ม นะครับหรือฝันร้ายนั่นแหละที่เราเรียกกันนะครับแล้วก็จะเป็นโหมดในเรื่องของด่านต่อไปก็คือด่านที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็จะเป็นอีกทวีปทวีปหนึ่งเลยนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ถ้าไปในเรื่องของฝันร้ายนะครับฝันร้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนกับด่านทั่วไปเลยนะครับผมอ่ะด่านทั่วไปมีกี่ด่านนะครับฝันร้ายก็มีจำนวนนั้นนั่นแหละนะครับแต่ว่าข้อดีของด่านฝันร้ายคือหนึ่งมัน drop อุปกรณ์ได้เยอะมันมัน drop อุปกรณ์คือคุ้มค่าแต่ว่าสิ่งที่แลกมาก็คือมันใช้ตัวของแบบ energy อ่ะในการเข้าผ่านด่านเนี่ยในหนึ่งครั้งเนี่ยจะใช้ทั้งหมด สิบสอง energy หรือพูดง่ายคือกุญแจ สิบสอง ดอกนั่นแหละนะครับผมแต่ปกติเราจะใช้ประมาณสักแถวๆห้าดอกหกดอกปะประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของแบบฝันร้ายเนี่ยมันใช้กุญแจเยอะนะครับแล้วก็ต้องใช้ทีมถึงสองทีมในการฟาร์มเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะทีนี้ตัวของฝันร้ายเนี่ยมันก็ต้องมีทางการทำทีมซึ่งทำทีมแยกอันนี้ผมทำคลิปให้แล้วไปลองดูได้เกี่ยวกับเรื่องของการเอ่อฟาร์มฝันร้ายนะครับว่าใช้ทีมอะไรยังไงบ้างผมทำคลิปให้แล้วไปดูได้นะจ๊ะอ่ะทีนี้ ฝันร้ายแต่ละด่านครับก็จะมีโอกาส drop แหวนที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นตัวของด่านหนึ่งจนกระทั่งไปถึงด่านห้านะครับผมมันจะ drop แหวนแค่สี่ดาวเท่านั้นนะครับผมอ่ะจะ drop แหวนแค่สี่ดาวเท่านั้นนะครับประมาณนี้เอาแหวนที่มันจะ drop ก็จะมีโอกาสออกประมาณนี้เลยนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากแต่ส่วนมากครับถ้าเป็นเป็นแบบพื้นหลังส้มนะครับมันจะออกยากมากๆนะครับผมพื้นหลังม่วงออกอยู่แต่ว่าแบบออกไม่ได้เยอะมากเนี่ยผมอ่ะคือพื้นหลังส้มพื้นหลังม่วงเนี่ยออกยากมากเนี่ยผมส่วนมากจะเจอเป็นพื้นหลังขาวแล้วก็พื้นหลังเขียวออกซะเยอะนะครับอืมแต่ว่ามันก็ยังได้ใช้นะครับผมอ่ะอันนี้จะ drop แค่ตัวของสี่ดาวเป็นต้นนะครับถ้าเราฟาร์มไปจนถึงแบบอ่าหกขีดหนึ่งนะครับผมอ่ะก็คือเงื่อนไขง่ายๆคือถ้าฟาร์มไปถึงชั้นด่านที่หกเนี่ยมันจะได้แหวน สี่ถึงห้า ดาวนั่นเองนะครับอ่ะก็จะเป็นการ random ตกนั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มหลายๆคนก็จะเชียร์กันว่าเอ้ยถ้าอยากจะคุ้มค่าจริงๆอ่ะคุณก็ต้องมาฟาร์มในเรื่องของหกขีดหนึ่งนะเพราะหกขีดหนึ่งมันคุ้มค่ามากๆเลยซึ่งส่วนตัวก็เห็นด้วยอย่างยิ่งเน้นครับเน้นย้ำว่าคำว่าอย่างยิ่งเลยนั่นเองครับถ้าไปถึงก็เชียร์เดี๋ยวสักพักนึงอ่ะผมอยู่ในช่วงที่ตอนเนี้ยผมอยู่ในช่วงที่ทำของ ไอ ดี ของวันเองนะอยู่ในช่วงที่กำลังทำของอยู่แล้วก็กำลังหาทรัพยากรอย่างเงินค้าง ไอ ดี ไว้เพราะว่าเวลาที่เรามีตัวใหม่มาเนี่ยมันจะได้แบบรีวิวทันทีหรือแบบปั้นได้ทันทีอย่างเงี้ยเงินก็เลยเป็นสิ่งที่ผมมองว่าเอ้ยต้องต้องสำคัญหน่อยนะครับผมถ้าเราไปฟาร์มตัวของฝันร้ายเลยผมรู้สึกว่าผมอาจจะวนในเรื่องของแต่อาจจะไม่ได้พอขนาดนั้นก็เลยค่อยๆชิวๆไปนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ยังไม่ได้รีบนะครับอืม ทีนี้นะครับผมถ้าเราอยากจะได้ในเรื่องของของที่เป็นหกดาวห้าดาวถึงหกดาวเนี่ยเราจะต้องมาฟาร์มสิบสองนะครับผมอ่ะสิบสองนะครับผมขีดหนึ่งนะครับสิบสองขีดหนึ่งอ่ะมันจะมีโอกาส drop ตั้งแต่สี่ดาวจนกระทั่งหกดาวเลยซึ่งส่วนมากสี่ดาวจะออกค่อนข้างน้อยมั้งนะ <laughs> เห็นเขาพูดกันนะอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะทุกคนนะอ่ะถ้าเราฟาร์มไปถึงสิบสองขีดหนึ่งได้นะครับมันจะมีโอกาส drop สี่ถึงหกดาวซึ่งไอ้สี่ถึงหกดาวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโหโคตรคุ้มเลยทุกคนเหมือนแบบนี่คือคอนเทนต์ที่ จะเรียกได้ว่าฟาร์มยัน end game ได้แล้วอ่ะเพื่อนๆคือการที่ได้แหวนหกดาวมาวงหนึ่งมันได้ยากมากทุกคนได้ยากมากๆจริงดังนั้นเนี่ยถ้าฟาร์มตรงนี้ได้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยแต่ว่าปัจจุบันยังไม่ไหวนะผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะอืมอ่ะอันนี้คือ phase ของการหาแหวนดอกแรกนะครับแบบ basic ก็คือการฟาร์มตัวของฝันร้ายนั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมวิธีการหาแหวน phase ที่สองที่เราสามารถทำได้ทั่วๆไปก็คือมาร้านค้าครับเพื่อนๆมาคำว่าแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็มาคำว่า arena ครับอ่าตรงนี้นะครับอ่ะอย่างนี้อ่าแหวนตรงนี้นะครับแหวนตัวของ arena เนี่ยเป็นแหวนที่ดีมากๆเน้นย้ำว่าดีมากๆคือเราไม่ต้องแบบ เราไม่ต้องไปอาศัยดวงแบบว่าต้องฟาร์ม Nightmare แบบกี่รอบกี่รอบไม่รู้นะครับผมอ่ะก่อนจะได้ดอกแหวนมาอย่างเงี้ยมันซึ่งมันนานมากนะผมแต่ว่าตัวของ Nightmare เสริมนิดนึงอ่าลืมเสริมไปนะครับ ตัวของฝันร้ายนะครับหรือ Nightmare เนี่ยมันจะมีในเรื่องของการันตีด้วยนะครับผมอ่ะลืมลืมลืมพูดพูดถึงตรงนี้ไปนะครับตัวของฝันร้ายนะครับมันจะมีการ drop แหวนนะครับผมอ่ะแบบการันตีนะครับผมตัวอย่างเช่นอันนี้คือถ้าเราฟาร์มครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบเนี่ยมันจะได้กล่องแหวนอันนี้มานะครับแต่ตอนนี้ผมฟาร์มไปเพียงแค่ ห้าพันสองร้อย ซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยใช้พูดคำว่าน้อยเลยผมไม่ค่อยได้ฟาร์มน้องสักเท่าไหร่ถ้าฟาร์มครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบเนี่ยคุณจะได้แหวนกล่องแหวนแบบนี้มาซึ่งไอ้กล่องแหวนแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะ reset ทุกเดือนหรือเปล่าหรือยังไงบ้างแต่เห็นเขาบอกว่ามันทุกครั้งที่เราได้ตรงนี้มาปั๊บมันจะ reset มันจะนับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปั๊บได้ได้กล่องมาจะ reset นับหนึ่งนับหนึ่งใหม่อะไรประมาณนี้นะครับใครที่รู้ข้อมูลตรงนี้สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ล่างได้เลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวยังไม่ถึงนั่นเองนะครับอืมประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มนะฟาร์ม Nightmare เนี่ยดีดีอยู่นะครับไม่แย่ไม่แย่นะครับผมอ่ะต่อไปก็คือวิธีการในเรื่องของ arena นะครับผมอ่ะ arena ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะซึ่งตัวของเหรียญเอ่อตัวของแต้ม arena เนี่ยก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีหรืองบน้อยเนี่ยครับอย่าไปพึ่งโฟกัสแหวนมากอันนี้แนะนำเสริมๆนะเพราะว่าตัวของช่วงแรกสิ่งที่เราสำคัญก็คือหินอัพ skill หินอัพ skill ไม่ว่าจะเป็นสี่ดาวหรือห้าดาวก็ตามนะครับสองอันนี้นะครับมันมีความสำคัญโคตรๆเลยนะเพื่อนๆมันทำให้ตัวละครของเรานะครับผมฮิวแรงขึ้นตีแรงขึ้นมีความถึกมากขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันหินอัพ skill เป็นอะไรที่ดีจริงๆดังนั้นนะให้โฟกัสหินอัพ skill เป็นอันดับแรกก่อนต่อไปครับค่อยมาโฟกัสในเรื่องของแหวนแหวนเนี่ยผมใกล้จะครบแล้วนะครับคิดว่าน่าจะประมาณอาทิตย์นี้ก็น่าจะได้แหวนแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าแหวนเนี่ยมันใช้ถึง สองหมื่น แต้มในการแลกแต่แหวนเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าแหวนเนี่ยมันจะ drop แค่สามอันเท่านั้นนะครับหนึ่งในสามอ่า ง่ายๆเลยครับผมสมมติว่าคุณดวงดีดีๆเนี่ยคุณ drop อันนี้มาก็เฟี้ยวเลยนะครับเอาง่ายคือมีโอกาสออกหนึ่งในสามนะครับผมอ่ะอันนี้วิธีการซื้อแหวนตรงนี้นะครับผมอ่ะซึ่งใช้ถึง ยี่สิบ เค point ในการแลกนั่นเองแต่ว่ามันหาไม่ยากมากครับทุกคน point ของเกมนี้นะครับถ้าคุณมีเพชรหน่อยหรือคุณขยันขยันหน่อยก็สบายๆแล้วนะครับต่อไปนะครับผมสิ่งที่เราจะได้แหวนอีกก็คือตัวของสงครามเบ็ดเสร็จสงครามเบ็ดเสร็จคืออะไรพี่สงครามเบ็ดเสร็จอันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะโปรดเออโปรดถุยมันจะเปิดเนื้อเรื่องเนี่ยตอนไหนอันนี้ผมลืมแหละทุกคนเล่นไปสักพักเนี่ยมันจะเปิดนะครับซึ่งไอตัวของสงครามเบ็ดเสร็จเนี่ยมันจะเป็น feeling ปรับประมาณว่าเราก็เล่น arena นี่แหละแต่ว่าเราจะมีการจัดจัดตั้งทีมอย่างของผมผมใช้ทีมประมาณนี้นะครับผมอ่ะใช้ทีมถึกควายเงี้ยผมเรียกว่าทีมถึกควายนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมทีนี้ไอตัวของทีมถึกควายตรงนี้นะครับผมแบบมันแต่ละ rank จะใช้ทีมไม่เหมือนกันนะอย่างเป็นตัวของ rank แรกๆเนี่ยจะใช้แค่สองทีมอารมณ์ feeling แบบฟาร์มฝันร้ายแหละแต่ถ้าเป็นตัวของ rank ที่เพิ่มขึ้นก็จะใช้ทีมเพิ่มขึ้นประมาณนี้เห็นไหมเออมันจะใช้ทีมเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตามนั้นซึ่งอันเนี้ยมันจะเหมาะกับคนที่เริ่มมีตัวละครหน่อยนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่เริ่มยังไม่มีตัวละครก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนค่อยๆแบบ feeling ไปชิวๆไปได้นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวของด่านสงครามเบ็ดเสร็จนั่นเองนะครับจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเปิดตอนไหนนะครับผมซึ่ง ไอ้สงครามเบ็ดเสร็จนะเวลาเราต่อสู้เราจะได้ของรางวัลมาซึ่งไอ้ของรางวัลตรงนี้ครับมันจะได้เหรียญตัวของสงครามเบ็ดเสร็จด้วยนะครับพอเราได้เหรียญตรงนี้มานะครับเราก็เอาไปแลกของนะครับผมอ่ะมาร้านค้าเหมือนเดิมครับแลกเปลี่ยนครับแล้วก็สงครามเบ็ดเสร็จนะอ่ะตรงนี้นะครับผมผมแนะนำอย่างยิ่งครับเหมือนเดิมครับผมอยากให้เพื่อนๆโฟกัสในเรื่องของเอ่อตัวของหินอัพ skill ก่อนเพราะว่ามันหายากมากนะครับอันนี้จะรีทุกๆเดือนนะครับเห็นไหมในหนึ่งเดือนมันจะรีครั้งหนึ่งนะครับ arena ก็เช่นกันนะ arena สงครามเบ็ดเสร็จจะรีทุกๆเดือนนะครับดังนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้นะครับส่วนตัวผมมองว่าหินอัพ skill เนี่ยถ้าเป็นสี่ดาวผมไม่เชียร์ถ้าเป็นตัวของสงครามเบ็ดเสร็จเพราะว่าแต้มมันได้ยากมากเน้นย้ำว่าได้ยากมากจริงตัวของสี่ดาวเนี่ยผมไม่เชียร์ผมเชียร์ห้าดาวเลยนะครับอ่าหินห้าดาวตรงนี้นะครับต่อไปแหวนผมว่าถ้ามีกำลังทรัพย์หน่อยหรือแบบอดทนรอได้ผมว่าแหวนหกดาวคุ้มเพราะว่าแหวนหกดาวมันเป็นแหวนที่ end game จริงทุกคนมันสามารถที่จะไปได้ยาวจริงๆแต่ถ้าใครที่ใจร้อนอาจจะเป็นสี่ดาวก็ได้หรือห้าดาวก็ได้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆโอเคแบบไหนแต่ส่วนตัวผมนะผมน่าจะเก็บไปยาวๆครับไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเร่งรีบสักเท่าไหร่ตอนนี้แต้มมันค่อนข้างน้อยมากเนี่ยดูดิผมเพิ่งเล่นตัวของสงครามเบ็ดเสร็จได้ประมาณอันนี้อาทิตย์ที่สองนะครับอาทิตย์ที่สองนะครับประมาณนั้นแต่ว่าเรื่องสงครามเบ็ดเสร็จผมยังไม่ได้เก่งมากสักเท่าไหร่ต่อไปครับเกียรติยศอันนี้ไม่มีอะไรข้ามไปนะครับผม arena แล้วก็จะเป็นกิลไหมจะเป็นกิลหรือไม่ก็สงครามกิลอ่ะมีตัวของ arena สงครามเบ็ดเสร็จแล้วก็สงครามกิลสงครามกิลอันนี้ก็เพิ่งเปิดมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมอ่ะประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนาะซึ่งในตัวของสงครามกิลตรงนี้ครับผมก็จะมีแหวนใช่ละ เอาไม่มีแหวนว่ะตกใจผมนึกว่ามีแหวนอ่ะ I'm sorry นะผมทุกคนนะเออสงครามกิลแซมให้หน่อยนะครับมันจะมีในเรื่องของตั๋วเรียกอดีต Seven Knights ด้วยตรงนี้นะครับผมซึ่งผมมองว่าคุ้มอยู่นะครับแต้มก็ถามว่าได้ยากไหมก็ไม่ได้ยากมากนะผมแต้มตรงนี้ไม่ได้ยากมากแต่ได้ยากชิบหายนะครับผมแต่คุ้มนะแต่คุ้มนะอยากให้เก็บไว้หน่อยก็ดีนะครับส่วนตัวของแต้มไอ้ตรงนี้นะครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะแลกอันไหนซึ่งผมมองว่าชิวๆนะครับแล้วแต่ชอบส่วนตัวผมไม่รู้เหมือนกันเก็บไว้ก่อน <laughs> ตัวของเอแต้มสงครามสงครามกิวอะไรประมาณนี้ ถ้าสมมติหาแหวนก็จะมี arena สงครามเบเซตประมาณนี้เป็นหลักนะโทปัสเนี่ยโทปัสเหมือนจะเป็นคนเติมปะไม่แน่ใจนะครับผมอืมโทปัสเนี่ยเหมือนจะเติมเอานะครับผมอ่ะมี arena กับสงครามเบสิตนะครับประมาณนั้นละกันเนาะเท่าที่รู้นะครับเหมือนจะแหวนจะหาได้จาก phase ประมาณนี้แหละมั้งครับคิดว่านะเออประมาณนี้ประมาณนี้ที่ที่แบบหาหากันที่แบบได้ได้กันก็จะประมาณนี้แหละ ต่อไปครับทีเนี้ยแหวนแต่ละแหวนเนี่ยมันเหมาะกับคอนเทนต์อะไรยังไงบ้างนะครับจริงๆนะครับแต่ละแหวนเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่บอกชัดเจนของมันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะใครที่ไม่ทราบเรามาติ๊กแหวนเนี่ยมันจะบอกเลยครับว่าเมื่อเริ่มต่อสู้ต้านทานผลจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำให้เราแบบมีสถานะ res นะพูดง่ายคือแบบเหมือนกับไม่ค่อยติดสถานะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ก็เป็นแหวนที่ดีนะครับแต่ละแหวนเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป ทีเนี้ยเอาแหวนพวกนี้มาได้ใช้งานหมดแหละนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นแหวนที่เขาเรียกว่า God Tier แหวนที่คนจะนิยมใช้ในคอนเทนต์ arena มากๆก็คือแหวนขอบเอ่อเขาเรียกว่าเป็นขอบแบบขอบทองนะครับหรือพื้นทองนั่นเองครับซึ่งแหวนพวกนี้มันจะมีความโกงเช่น ถ้าเวลาที่เราตายเกิดมาปั๊บเนี่ยมันจะเป็นการฟื้นฟูเลือดเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเหมือนมีสองชีวิตอะฝั่งตรงข้ามจะปิดเรามิดเรายากมากนะครับผมอ่ะแล้วก็แหวนตัวของอมตะสาม turn นะครับเมื่อตายอมตะจะอยู่สาม turn คุณคิดสภาพว่าอมตะสาม turn อ่ะเหมือนมันเป็นแบบกูทำอะไรมึงไม่ได้สาม turn เลยยกเว้นแต่ว่าจะถอน buff นั้นออกนะครับผมอ่ะซึ่งแต่ละแหวนมันก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับว่า มันก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับว่าเอ่อเงื่อนไขบางอย่างเขาบอกว่าไม่ปรับใช้กับ skill passive อัศวินก็คือประมาณว่าอย่างพวกแทโออย่างพวกที่มีการตายเกิดเกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับผมแล้วมีอมตะตรงเนี้ยนะครับผมมันจะไม่สามารถใส่แหวนนี้ได้เพราะมันทับกันนะครับประมาณนั้นเป็นต้นเนาะซึ่งแหวนแต่ละอย่างเนี่ยเพื่อนๆลองมานั่งดูได้เลยครับคุณจะรู้เลยว่าแหวนตรงเนี้ยเราจะต้องใส่ให้ใครดีเพราะว่าแต่ละตัวมันมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปอยู่แล้วนะครับอ่ะประมาณนั้นแล้วกันเนาะอันนี้เป็น phase ของเรื่องแหวนนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ซึ่งเป็นอะไรที่เข้าใจไม่ยากเลยครับทุกคนก็อาจจะศึกษาไปแป๊บนึงก็น่าจะได้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของการหาบอกให้แล้วนะครับผมอ่ะแต่ว่าคำเตือนคำเตือนอันนี้ไม่คำเตือนนิดๆหน่อยๆนะครับผมไม่อยากให้ผู้เล่นเริ่มต้นนะครับไปโฟกัสแหวนมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยโฟกัสแหวนจนลืมหิน skill ไปจนลืมอะไรแบบนี้ไปเพราะว่าหิน skill ถ้าเรามาพูดถึงในช่วงของการอัพ skill monster เนี่ยตัวละครของเราเนี่ยมัน boost damage แรงขึ้นจริงๆนะครับเพื่อนๆดูดิเห็นไหมมัน boost damage มันทำให้ตัวละครของเราเนี่ยตีแรงขึ้นเก่งขึ้นแหวนสำคัญจริงครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นออร่าขนาดนั้นนะครับผมจริงๆคือเราสามารถใส่แบบแบบ เอ่อช่วงแรกๆไปก่อนนะอย่างตัวของพยัคฆ์เมคาเนี่ยผมขาดคีผมก็ใส่แหวนคีไปก่อนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งมันสามารถที่จะใส่แก้ขัดได้อย่าไปโฟกัสมากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าในกรณีอ่าถ้าในกรณีที่เพื่อนๆแบบว่าเอ้ยผมอัพ skill พื้นฐานเต็มแล้วพี่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะไปในเรื่องของ arena อยากจะทำให้ตัวละครเก่งๆขึ้นอันนี้ผมไม่ห้ามเลยนะครับแต่ว่าอยากให้โฟกัสในเรื่องของตัวพื้นฐานก่อนอย่างเช่นแบบแทโอวันเนี่ย skill เต็มแล้วเมลคีเนี่ยเต็มเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นคลายต่อไปอย่างเงี้ยครับผมอ่ะพวกพวกตัวที่เราได้ใช้งานเยอะๆเนี่ยพยายามอัพ skill ตรงนี้ให้มันเต็มหน่อยเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับว่า สามารถที่จะผ่านด่านได้ง่ายขึ้น boost damage ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่อ่าเป็นมือใหม่นะ อันนี้ค่อนข้างกังวลหน่อยนะครับ เนื่องจากผู้เล่นใหม่ถามเยอะมากนะครับ ประมาณนั้นแล้วกันเนาะโอเค หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผมสำหรับตัวของคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมใครที่ชอบฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย